สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ประมงจังหวัดเพชรบุรีลงแขกลงคลองจับปลาหมอคางดำค่ะ วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประจวบเจี้ยงยี่ประมงจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนางสาวมาลีเอี่ยมทรัพย์ประมงอำเภอชะอำ นำเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดเพชรบุรี เรือนจำกลางเพชรบุรี ประมงอำเภอชะอำ เทศบาลเมืองชะอำ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ชาวชุมชนบางควายกว่า สามสิบ คน ร่วมกันลงแขกจับปลาหมอคางดำที่ระบาดในคลองสาธารณะในชุมชนบางควาย เขตเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี โดยเจ้าหน้าที่ประมงเทศบาลเมืองชะอำผู้ต้องขังเรือนจำกลางเพชรบุรี ได้นำเรือลงไปในคลองพร้อมนำอุปกรณ์แหอวน วางล้อมลงไปในคลอง ก่อนช่วยกันนำน้ำกากชาเทลงในคลองเพื่อให้ปลาหมอคางดำน็อกน้ำ เพื่อสะดวกแก่การจับขึ้นมา โดยใช้เวลาเกือบทั้งวัน สามารถจับปลาหมอคางดำได้จำนวน สองร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัม พบปลาหมอคางดำขนาดไซส์ เจ็ดถึงสิบ ตัวโล มีสภาพสมบูรณ์กำลังโต ไม่พบปลาท้องถิ่น และพบปัญหาปลาหมอคางดำซุกโคลนและหลบซ่อนตัวในโพรงต้นไม้ ประกอบกับแหและอวนมีตาข่ายที่ใหญ่กว่าไซส์ปลาหมอคางดำที่พบในคลอง จึงทำให้จับปลาหมอคางดำยากขึ้น ปลาที่จับได้จะส่งเข้าเรือนจำกลางเพชรบุรีนำไปใช้ประโยชน์ ผลิตเป็นน้ำปลาในสวัสดิการของเรือนจำกลางจังหวัดเพชรบุรีต่อไป นายประจวบประมงจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า วันนี้ประมงจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับเทศบาลเมืองชะอำและเรือนจำกลางจังหวัดเพชรบุรี ประมงอำเภอชะอำและชาวบ้านชุมชนบางควาย ร่วมกันลงแขกลงคลองโดยใช้เครื่องมือแหและอวน จับปลาหมอคางดำภายในชุมชนบางควาย จากการลงพื้นที่พบปัญหาปลาหมอคางดำมีขนาดเล็กเป็นจำนวนมาก และทางเจ้าหน้าที่มีตาข่ายขนาดใหญ่ จึงต้องลดขนาดตาข่ายลงและยังพบการแพร่ระบาดในคลองจำนวนมาก ซึ่งมีขนาดตัวเล็ก จึงต้องทำการเฝ้าระวังที่ผ่านมาจังหวัดเพชรบุรีสามารถจับปลาหมอคางดำได้กว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลกรัม สำหรับปลาหมอที่จับขึ้นมาได้จะนำไปทำน้ำปลาที่เรือนจำกลางจังหวัดเพชรบุรีเพื่อสร้างรายได้ โดยดำเนินการมาแล้วกว่า สาม เดือน และใช้ปลาหมอคางดำกว่า เจ็ดร้อย กิโลกรัม ซึ่งประมงจังหวัดเพชรบุรีมีเป้าหมายดำเนินการปลาหมอคางดำจำนวน ห้าพัน กิโลกรัม ในการทำน้ำปลาเพื่อสร้างรายได้ เพื่อควบคุมและกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติทุกแห่งที่พบการแพร่ระบาด การกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยการปล่อยปลาผู้ล่าอย่างต่อเนื่อง นำปลาหมอคางดำที่กำจัดออกจากระบบนิเวศไปใช้ประโยชน์ต่อไป
ในกิจกรรมลงแขกลงคลองวันนี้ครับสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับเรือนจำกลางเพชรบุรีและพี่น้อง ประชาชนในพื้นที่ คลองบางควาย อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีได้ดำเนินการ ที่จะลงแขกลงคลองโดยใช้เครื่องมือแหและอวนในการกำจัดปลาหมอคางดำในครั้งนี้นะครับซึ่งเรา กลับประมาณได้ว่าน่าจะได้หลักร้อยนะวันนี้เพราะว่าดูแล้วแต่ว่า
อืม
ปัญหาก็คือตอนนี้มันเป็นตัวขนาดเล็กเยอะ
อืม
ตัวใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาในการจับก็คงต้องลดขนาด ตาอวนของเครื่องมือลงนะครับแล้วก็
อืม
ทราบว่าที่เนี่ยเริ่มแพร่ระบาดเนี่ยพอเริ่มมีตัวเล็กมากขึ้นเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังกัน
ครับ
ต่อต่อไปครับวันนี้จะเอาไปทำน้ำปลาที่เรือนจำกลางเพชรบุรี
อืม
ที่ก็ใช้ยี่ห้อของเรือนจำว่าหับเหย ครับ
อืม
ได้เริ่มดำเนินการมา ประมาณสามเดือนแล้วแหละครับได้ได้ปริมาณปลาไปแล้วทั้งสิ้นตอนนี้ประมาณเจ็ดร้อยกิโลกรัม
อืม อืม
เรามีเป้าหมายไว้สักห้าพัน
ห้าพันกิโลครับ
ตชดหนึ่งสี่หกจับกุมขบวนการขนแรงงานต่างด้าวเมียนมาส่งมาเลค่ะ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจโทณัฐพล พลอยท้วม ผบ.ร้อย ตชดหนึ่งสี่หก ด่านสิงขรเปิดเผยว่า ได้รับมอบหมายจากพันตำรวจเอกอัครวัฒน์ ศรีธนบุญอุบล ผู้กำกับการตชดหนึ่งสี่จัดกำลังพลสนธิกำลังร่วมกับตำรวจป่าไม้ ตำรวจสอบสวนกลาง เข้าปิดล้อมตรวจค้นโรงเลื่อยไม้และเพิงพักพิงบริเวณบ้านทุ่งเค็ดหมู่หก ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนตชดหนึ่งสี่หก ตรวจพบกองทัพมดใช้รถจักรยานยนต์ทยอยขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา อยู่บนถนนสาธารณะภายในหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่จึงได้ไล่ล่าติดตามไปติดๆ โดยรถจักรยานยนต์ขนแรงงานต่างด้าวได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในพื้นที่สวนมะพร้าว ซึ่งมีรั้วลวดหนามกั้นอาณาเขตด้านหลังโรงเลื่อย แล้วทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งหลบหนีไป เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์เอาไว้ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้พบรถยนต์กระบะและรถยนต์เก๋งกำลังรวมพลแรงงานชาวเมียนมา เตรียมลำเลียงนำไปส่งต่อที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยสันนิษฐานว่ากองทัพมดรถจักรยานยนต์ขนแรงงานชาวเมียนมา ที่แอบกบดานอยู่ในพื้นที่มาร่วมสมทบเตรียมขึ้นรถกระบะเพื่อเตรียมเดินทางไปประเทศมาเลเซียด้วยเช่นกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงตัวเข้าจับกุม พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจป่าไม้เข้าตรวจสอบโรงเลื่อยดังกล่าว ว่ามีการทำสิ่งของผิดกฎหมายหรือไม่ มีการขออนุญาตประกอบกิจการหรือไม่ นอกจากนี้ได้ใช้สุนัขดมกลิ่นเพื่อหาสิ่งเสพติดและของผิดกฎหมายอื่นๆภายในรถ สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงค่ำ โดยสามารถจับกุมผู้ร่วมขบวนการได้ทั้งหมด ยี่สิบ คน เป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา สิบสี่ คน โดยมีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด จำนวน สาม คน มีผู้ต้องหาคนไทยจำนวน หก คนที่ให้ที่พักพิงและให้การช่วยเหลือ จากการสอบสวนทราบว่าพม่าทั้ง สิบสี่ ราย เดินทางมาจากเมืองทวายประเทศเมียนมา ข้ามแดนมาฝั่งไทยทางจังหวัดเมืองกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรี จากนั้นเดินทางมาพักคอยที่สวนมะพร้าวด้านหลังโรงเลื่อยไม้ ในหมู่บ้านทุ่งเค็ด ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เพื่อรอรถมารับไปส่งต่อที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก่อนออกเดินทางต่อไปสู่ประเทศมาเลเซีย โดยเสียค่าจ้างนำพาให้นายหน้ารายละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท โดยทางเจ้าหน้าที่ได้นำผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมของกลางเป็นรถยนต์เก๋งหนึ่งคัน รถยนต์กระบะหนึ่งคัน และรถจักรยานยนต์หนึ่งคันที่ยึดได้ ส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนโรงเลื่อยไม้ขณะนี้อยู่ในระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจป่าไม้เข้าดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ